นี่ละเปรียบคือดังขันมวยจัวอยู่ที่บ่ปันใดต้องเบิ่งลายกันกันเอาไว้ เนี่ย ละยกตัวไปเด้อจังว่าสามสี่ห้าขันมวยลองสิเป็น ตัว สิเนียนอนอีหยังนอ ขันตี ตีกะถึกยองเทศบดีกะถึกสัวกะทั้งความมาใส่ไงว่าใส่ ไงเอิงเอิง นะเพิ่นกะจังว่าดอกลุ่มพอ เพิ่นกะจังว่าเอิมเอ้ยการฟังเทศปานีนั่นคือจังขึ้นต้นไม้ ตั้นเอาหน่วยขาลงดินหน่วยใด ควรเก็บกินจังคอยเก็บดอกเอาไว้ เนี่ยละหน่วยบ่ดีก็ จะให้จังว่าเก็บเอาไป แล้วสิสูญสิ้นกันเสีย เกินผลแห้ง ผลเอาเกียนแล้วเกิดโลกทางห้องสิ่งดอกผล นะเอาในตอนนี้เนี่ยแนวทางมาจนหล่อนมาบัดนี้ตัว ทำน้องเสียงขอคุณโยมยา คันนา น้องเอ้ย อาตันเย็นตอง โอ้ยสวรรค์ โอ้ยยังสิ ยังแก่หอยน้อยเนาะ กันมาบ่หาจะสิโบขามาเด้ออ่านน้อยใหญ่เนาะ หาจังได้สูมาเจ็บว่าเอาพ่อเจ้าแต่สูคุณฟังไป มา ปีไปปีมาข้าวอีกหัก สิ้นได้เหมียนว่า เพิ่นบอกหยังว่าตัวไหนบ่ได้มาป้าพระขอนแก่นจะได้มาผู้ดีแต่พระนะเพิ่นว่า คืออยู่ไว้ซั่นเด้ แล้วซึ่งยาจนกรรมทำสมมติสมัญญาฉันทานุมัติจากพระคุณท่านให้ ของ คุณแม่จันทีมีนามว่านายมานพเป็นลำดับสืบต่อไปดังเนื้อในใจความว่าอติเตกาเลในอดีตการช้านานมาแล้วไปสู่ขอหญิงสาวโสภาคนหนึ่งซึ่งมีฐานะเปรียบเทียบเสมอกันหญิงผู้นั้นชื่อว่ากาลี เป็นผู้ที่มีวาจีแข็งกระด้างงานทุกอย่างไม่สนใจเอกว่าสังฆอยู่มาวันหนึ่งนั้นนายมานพก็จึงได้พูดกับศรีภรรยาของตนออกไปว่า อันนี้ห้องที่เจ้ากูกูในนั่นนั่นคือออกมาอยู่ข้างนอกกันนอกนอกเพื่อนเบิ่งพี่เบิ่งน้องป้องไปแขกไปไทยมามาถามข่าวถามข้าวในละ
ยามมื้อเช้าบ่เฮ็ดอีหยัง เออ จอบแต่จะเอิ้นแต่เมีย อันแม่ เช้าละเอิ้นโลดจักเป็นอีหยังที่มาลบ วางหนึ่งหัน เจ้าว่าจังไดก็เว้าให้กาลีฟังกันนะ
อันที่ไอเอิญไอถามที่เดียวนี้สิแต่งไปหยังกระดอกกระเดียอันเบียงานการสั่งเอามาเป็นลูกเอามาเป็นเมียบ่ได้เอาเป็นตุ๊กตาตั้งไว้ในเฮือนในตู้กระจกสะเดกาลีเอ้ย
เป็นหยังนี่
แม่หยังอีก
ลูกของแอ้ห้องแอ้แอ้อยู่เนี่ย
เอาลูกกับส่วนลูกมันบ่ได้ห้องเบิดมือบ่เป็นบ่ปานนั้นตัว
ทั้งดึงทั้งพื้นอยู่เนี่ย มันยากซ้ำใด
บ้านอะไร คือกะหูอยู่ว่ามันอยู่มันยากมันลำบากไอ้จังไหนเดี๋ยวนี้มันสิสร้างโลกสร้างไปตัวที่ตัวนี้
ข่อยเป็นแม่ลูก เขาก็ตาม แล้ว
อ้าว
ไปบอกให้เล่าเถ่า
บ่มีมันบ่มีแผนนั่นนั่นนั่นนี่นั่นครับว่ามันเป็นสภาพ
ไปบอกให้หัวมันเถ่า โอ้เจ้าของเถ่าน่ะ เจ้าของเถ่า
อืม
ก็คือ
โอ้มันสิสร้างโลกสร้างบ้าน
มาอยู่ให้มันหนักเทียนหนัก
มันสิสร้างโลกสร้างบ้านไปจัง
เปลืองเขาเปลืองน้ำเฮ็ด
สร้างบ่มีไปเขาไปจากไว้ไอ้ดอกนะจะบาปกรรมกรรมยังท่าน นี่มันมันบ่แม่นบ่แม่นแนว
จิตถือว่าจิตกระทำในการนี้ว่าผู้เดียวถ้ายังกระทำน้ำต้องเขาแล้วอยู่ซื่อๆกินเขากินน้ำนั่นที่
เขาบอก โอ้ทุกคนต้องเรียกเจ้าของการกินกันอยู่ส่วน จังจังสี่มาดูมีอุปการีมันบอกจังตีได้ภาพใจกันเด้อว่าเมียนี่กูจะได้ว่ามีแต่เจ้าตาเจ้าตัวชีวาสัตัวนั่นเลย
สมาบอกที่ว่า
อืม
บ่เห็นอีกแล้ว
บุญเบิ่งตาเพิ่นว่าซั่น
สิบอกสิสอนนี่สิว่าอีหยังก็บอกมา
อันเรื่องบอกเรื่องสอนบอกคู่มือหรอกกาที่มาตื่นขึ้น ตั้งแต่เด็กตื่นเด็กลุกแต่เช้านั่นน่ะหนึ่งเขาไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินทาอีแม่แล้วไปไปว่าทำบุญทำทานใส่บาตรอยากโกไก่ได้เฮ็ดพร้อมกัน อันเมื่อใด พระคุณเจ้าลอง น้องป้องปานชีวิตกันเนี่ยเพิ่นออกมาใส่บาตรคู่มือคู่เวทตะวันเราไปมาใส่บาตรเมื่อนั้นอันตะลูกสองข้างข้างว่าตั้งตะลูกลูกบอกด้วยเจ้ากระลูกอีกมันหอกมันให้เกลือว่าอย่างนี้ความลำไข่กระเหลือทนสเดอันนี้ว่าตั้งแต่สภาพฐานะในครอบครัวเงื่อนเฮาอย่าให้มันออกไปข้างนอกความในอย่าให้ออกความนอกอย่าให้เขาเงื่อนเฮาน่ะเจ้าหูบ่ กาดี
บอกมา
อืม
เสียบ่เสีย ฟังบ่ฟังก็อยู่ในใจนี่ล่ะ
อืม แต่สะอ่อนจ้า เว้ยที่สู้ไปได้ไง
น้ำจาก นะ ไปบอกว่าสั่น
โอ
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดหยังให้อยู่ซื่อๆไปอยู่นำไผ
้ นั่น
พูด
เออ เป็นอย่างอีก เนาะเป็นขัดไม่ได้ เอาใน ตอนนี้นะ อย่าได้พากันเศร้า เหงา ใจตั้งก่อนได้คุยบ่บ่โอย อันแนวนี้ก็บ่ดีพ่อแม่เอ้ย ที่ปานี้นั่นบอก ดังดอกฟังลำฟังเอาเอาบทบังขบวนคุณคามเนี่ยฟังเอาดีอย่างว่าเบาฟังเกินบ้านเนี่ย นะสาธุกันแล้วผลบังศีล กมีเอกจะว่าศีลคือการเรียนหลีกจากตำตัวจากจากเกียมมันพุทธา นะ เรียกว่าเหียมเหียมตั้งเตีย คนยาสุเฮียทำบังคเยแต่กุตูไก่บากลายกันหอน จวน นี่นะ ความอดทนขยันนั้นเสียพาคนพ้นจากสัวสาธุเด้อรักษาตัวว่าคนเสียฉันหมดทน นะนักนี้เป็นเพียงเริ่มแรกต้นประถมที่เป็นก่อนนะฟังจงหาหลานเสียน ก่อนจังไหนบางนี่ นะมาบัดนี้ตัดละย้อนตอนภาคคติบวนจังว่าตาพูดก่อนในด้านการลิงนิทานในด้านเก กระแสธรรมความทอคันนะผู้ประพันธ์กำลังลิงเจริญพรทุกคนนาประชาทานสาธุชน หมดตัวตัวคนผู้ที่ฟังเทศนาในวันนี้ละโลกอีหลี จังเดมาเห็นหน้า จังว่าบุญพามาจังได้จวบไฟและเจ้า จังมา พอได้ความงาน นะและจังว่าสาธุเด้อขอพระคุณทุกทุกท่านผู้ฟังเทศนาก่อน บ่อาวรนำยังขันเวียกงานขันกันบ้าน ละ ยุติการเศร้าบุญนะมาทำบุญก็ว่าบุญตั้งจิตใจให้เป็นบุญนะไปสาบเด้อ ขันลาเรื่องคาถามขอเทศา นะสาธุ เด้อนับใจเกียงกาได้เกิดข้ามหาศาล นะผลของศีล ของท่านได้มั่ง มูลคุณเพิ่มเสริมพระเติมตั้งบารมีให้การ ละจังว่าสมเป็นพ่อ จังว่าสมเป็นเมียหาลูกหลานญาติพี่น้องให้ตาม มองปองพระธรรม นะสาธุ เด้อแสนประเสริฐเด้อลำขอให้เกิดอานิสงส์จิตจำนงประสงค์ผลได้เกิดตนละหนุนช่วยนะมือนี้โอเดียเถือ ดวงวิญญาณคุณเมปันบุตรแสนผู้ที่หมอละนามวยให้สมใจเด้อเจ้าทุกทุกท่านนะพ่อแม่เอ้ยมาโนมาประดิษฐานละดวงวิญญาณ ให้รับตัว ให้บุญอยู่ สงสนอง นะละจังว่าสาธุ สาธุเด้อผู้ที่ตายไปเอ้ยขอให้ไปเกิดห้องสวรรค์โลกกันเมืองเมียนถึงสุขาวดีแดงเทพประไทยขันทรงสึง นะนั่งอยู่ ถึงสวรรค์ฟ้าเทวดาขันหุบเมียละสมหัวใจ เด้อโยมพ่อ โอ้ยอย่างเรื่องอิงมาบอกว่ามีทางมีไผ่สัญญาขอบปากรอบตำลาเบาคมผมเบาสมสมนะเลยบอกผมนะ เมียหมดแดง นะอีกบ่โดนสิรู้แจ้งแผนสิปากมีเสียพ่อกะเวียง ท้องเทียบเทียบให้สมขันเล่าเรื่องนะ อย่า อย่างหัวข้างใส่ ข้างหน้าทางใดแผ่สังญาเตือสตาโยมสตาว่างเออญาติน้องในฟังขอ ปะขอเติม อดีตการนะที่ผ่านมาสองพันปลายแล้วสิเริ่มนิทานนาแม่นละบ่เสื่อมสูญละเมื่อว่าขวาบีบเขาบุญละเมียพระเทียนลาน้ำยามมา นะให้ยาเป็นคนโสดจะเกิดความนากันลงเรา เนี่ยพื้นเขาขันเอาดำมาไป มันจนใจผู้สิ้นปอกสักบอกว่าได้เลยดำมือว่าตึมกันพ่อแม่เออเออ นะเออต่อจากนี้พอนาบันนาสามีเก่ากับพันยาบากาลี กาลีเอ้ยน้องลายาสุภาวาเกียรติขันเหลือผมขออบรมกันไขขันอย่าว่าผัวดอกขัดทางเนี่ยนะอย่างผิดทางเดิมเอ้ยผิดทำไมน้ำมันไหล ผิดเมืองน้ำมันนั่นละซอฟังลูกกับเมียผิดบ่ได้สั่งเตียอยากให้ถูกต้องกับยายเท่า เกียรติชานังเออเออ นะเออจังว่าทุกสิ่งอย่างที่ลำค่าจะเพิ่งมา ของบ่ดี นี่หลายไข่เป็นบ่มีล้างข้างก็มาเป็นขันของห่างละสร้างตัวใดมันเท่าเกิดลากส่งขาสั้นมี คมบีบคมบันแม่นเอาฟันต้นอ้อยอย่าบังคอนสิขาดกลาง
เจ้าจะมาเว้าต่อพี่มานพ
นะยานั่นเปียกของห้างพ่อข้ายังไกลดี
ห่างคือบ่มาทิม
กาลีเหมือนทองคำเมียเขา เหมือนทองเกียม นะบ่มีใส่เกียได้กาลีใส่เกียได้ดอกคือ บ่ใส่เกียดอกเดือลามนะเสวังของกินแห้งยางของเป็นของแดงกับของเป่าเพื่อนยืนอยู่กันนำเฮา กะว่าบุญมาปลน ได้เพียงเบียง ต่อพระบุญนั่นละนา ละนางเออ โอ้ย โอ้ย นางเอ้ยกาลีลาแม่ยานั่นเปรียบคือจังของห่างพ่อข้ายังไกดีกาลีก็คือของดียานั่นเปรียบคือของห่างเจ้าจะสืบเกิดเป็นต่อถอกจังไหนจังไหนเราไปเราอยู่ตามยถากรรมของเราก็แล้วกันได้ล่ะเด้อ
เจ้าจะสมาสอนต่อพี่มานพ
เอาบ่เป็นบอกว่า
กาลี
สอนหรอกแต่ว่าเว้าสู่ฟังนี่ล่ะมีหยังเจ้าก็คือเอาเด้อนั่นล่ะ
แห้งแล้ว ใหญ่แล้ว ใหญ่จนมีลูกมีเต้าแล้ว
เออเออเออเก่า
บ่ต้องมาสอนไป
นั่นละนั่นละเอา
ขันมาสร้างกาลีกับ ไม่บอกมาโลด
บ่แม่นสั่งแต่ว่าเบ้าจ๋าในทางที่มันดีมันงามซื่อๆดอกล่ะเอ้ย
พี่มานพ
อือ
ตราบใดไม่นาบ่หูจักเฮ็ดงาน กาลีก็สิอยู่ซื่อๆคือกันนี่ล่ะเจ้าจะสมาเว้า
โอ้ยเนี่ยเอาลูกไผ่มาเลี้ยงยาเนาะล่ะเนาะเอาเอาจังสี่ซะ เจ้ามีความคิดความอ่านเจ้ามีแนวใดสิเว้าร้องว่าเผยอ่าปากเว้าจาตามสู่ฟังมึงกระนะเว้าแจ้งแจ้งมึงก็ดูมันขับได้อกได้ใจมองใดยืดโดยนี่นั่ง
เนาะ ฟัง ฟังเราจื้อเอา เมียสิบอก สอนเมียสิสั่ง นี่ จะเลินพร ผู้รอทาง ยอมศรัทธาผู้ล้อมนังนะในมือนี้โปรดงับปากห้ามงับดังเอ็นเด โอมีฟัง ตายจอง มัน พี่รอเพื่อมอง นำมาแล้ว เนื้อยมพอ มาแล้ว